สวัสดีครับอยู่กับพีทพาชมรถยนต์มือสองคันภาพเกรด A วันนี้ผม นำเสนอเจ้า Isuzu D-Max V-Cross นะครับ4ประตู 4x4 คันนี้ปีโมเดล 2018 นะครับ ไมล์วิ่งมา 52,000 กิโลนะครับวันนี้เปิดเพียงแค่ 780,000 บาทถ้วนนะครับ คันนี้พิเศษนะครับเป็นรถมือเดียวจริงๆนะครับใช้งานน้อย สภาพภายนอก สวยงาม นะครับไม่มีเรื่องของเฉี่ยวชนไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับสีเดิมๆนะสภาพเดิมๆ 100% นะครับ ดูในส่วนของด้านหน้านะครับตามสไตล์ของ D-Max นะการดีไซน์ออกแบบค่อนข้างดูดีดูลงตัวดูสวยงามนะครับโค้งมนต่างๆเป็นรถสไตล์แบบมัดกล้ามนะครับ ซุ้มโป่ง ข้าง แล้วก็เส้นสาย ด้านหน้านะครับฝากระโปรง ทำให้รถนี่มีเส้นมีสายมี มัดกล้ามขึ้นมานะครับ ดูจาก ซุ้มล้อนะครับโป่งขึ้นมาเยอะมาก นะ การออกแบบเน้นในเรื่องของความโค้งมน เข้ารูปเข้ารอย นะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทานะ เป็นสีเทาเงานะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ LED เป็น Daytime Running Light เป็น LED นะครับ ลักษณะคล้ายมุมแมลงสวยงามนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าได้มา ออกแบบกันชนหน้าให้มีลักษณะความแข็งแกร่งนะครับ ขึ้นรูปให้มีลักษณะเส้นสายเหมือนความแข็งแกร่ง ลุยๆนะคันนี้เป็นขับ 4 นะครับดิสเบรกหน้าพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย ABS มาให้ EBD มาให้นะครับ รวมไปถึง ESC นะครับ เป็นตัว V-Cross นะ4ประตู นะดูเส้นสายนะครับ รับประกันคันนี้นะครับไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุไม่มีเรื่องของเฉี่ยวชนนะ มีหลังคาแคลิบอยซีรีส์ 5มาด้วย นะครับสวยๆ ไฟท้าย LED มีกล้องหลังนะครับ ออปชั่นค่อนข้างดีนะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เนี่ย แคลิบอยนะครับกระจก ไม่ได้ทะลุกันนะครับ เป็นในส่วนของแคลิบอยต่างหากเลย ถ้าไม่ใช้ก็ยกออกนะครับตัวนี้ไม่ได้เจาะนะ เป็นแบบ ติดตั้งกิ๊บหนีบนะครับ ก็สวยงาม นะครับแม็กไลเนอร์ก็ไม่มีร่องรอยนะครับเป็นรถวิ่ง ในบริษัท ไม่ได้ใช้งานบรรทุกอะไรหนักมากนะครับมีกล้องมาให้ นะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดนะเป็นตัวขับ4 4 wheel นะครับ 4x4 นะครับจะขับ4ขับ2ได้หมดนะ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับยางอะไหล่เป็นล้อแม็กอันนี้ ได้ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับ กันชนตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะครับ นิดเดียว นอกนั้นไม่มีอะไรเลยสวยงามนะครับสภาพรถดูดีมากนะครับ 780,000 บาทถือว่าคุ้มค่านะครับ ติดแหลกหลังคาให้ด้วยเสาอากาศแบบคีบฉลาม เดี๋ยวดูในส่วนของภายในนะครับ เบาะหนัง นะครับสีทูโทนน้ำตาลตัดดำ นะลักษณะเหมือนลายเคปรานะครับแผงประตูตกแต่งด้วย วัสดุ มันวาวนะครับ เป็นสี คล้ายๆ rose gold สวยๆงามๆโดยรวมก็นั่งสบายอยู่แล้วนะครับกว้างขวางสไตล์ของ Isuzu คันนี้นะครับ ราคา 780,000 บาทถ้วนนะครับก็ผ่อนอยู่ประมาณ14,000 กว่า 15,000 นะครับ ข้าราชการรายได้ 30,000 ซื้อได้คนเดียวนะครับพนักงานรายได้ 30,000 ก็ซื้อได้คนเดียว 20,000 กว่า ถ้ามีเครดิตก็ซื้อได้นะครับ ออกรถ0 บาทเหมือนเดิมนะครับฟรีดาวจัดเต็มนะ เนี่ยนะครับ อันนี้มีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกภาพหน้าแล้วก็รวมไปถึง ตัว กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะให้มาพวงมาลัย multifunction มี cruise control นะครับอันนี้เครื่อง 3,000 นะครับปุ่ม push start นะจอ navigator นะครับเป็นจอ DVD นะระบบเครื่องเสียงก็ให้มาค่อนข้างดีนะครับ System Right Surround 8 ทิศทางเลยนะครับสัญลักษณ์ V-Cross นะเกียร์อัตโนมัติเห็นไหมครับบวกลบ shift up shift down เกียร์ได้รวมไปถึง ตัวสวิตช์ 4 high 2 high แล้วก็ 4 low นะครับ คันนี้ สภาพภายในก็ดูดีนะครับพอสมควรสวยงามนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ นะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกัน 780,000 บาทถ้วนนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะกุญแจเป็นแบบ smart key นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้า นะครับมีโหมดช่วยลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับปรับไฟสูง ต่ำได้4ระดับเห็นไหม Idling Stop Start Traction Control นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ สามารถจอดแปะได้นะ ครับ สัญลักษณ์ V-CROSS นะครับ เข็มขัดนิรภัย UR 3 จุดนะครับ คู่หน้าดึง หลังกลับผ่อนแรงอัตโนมัติ 3 ปรับระดับได้นะครับ 3 จุดปรับระดับได้ มือจับโหนขึ้นลง ก็มีให้ บันไดข้างมีให้นะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านหน้ากัน นะครับสวยๆคันนี้ นะ780,000นะครับ ซื้อสดนะครับ มีในเรื่องของแวตนะครับ ต่อรองได้ไหมต่อรองได้นะครับ ค่อยมาคุยกันนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยขยับนะ เป็นอีกคันเลยที่การันตีได้เลยว่าสวยนะครับ ว่าสวยกว่าเดิม นะแผ่นเพจอยู่ครบ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่อง 3,000นะเครื่อง 3,000 แห้งๆเลยขับ4นะครับ ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้ เดินทางไกล นะมีเรื่องความทนทาน มีเรื่องความประหยัดดูแลบำรุงรักษาง่าย ศูนย์บริการอะไรเยอะนะครับ ใครสนใจรีบคันนี้นะครับ เหลือคันเดียวแล้วนะครับนะ เหลือคันเดียวแล้วนะครับ มี 2 คันนะครับ คันนึงขายไปแล้วราคาเดียวกัน สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ หรือว่าสามารถโอนจองล็อกรถได้เลยนะครับ มาดูไม่ชอบก็คืนมัดจำกันไปนะครับ ถ้าชอบก็ มีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝาก V-Cross ด้วยนะครับ คันนี้เครื่อง 3,000 นะครับ 4x4 V-Cross 3,000 cc ปี 2018 ไมล์แค่ 52,000 นะครับ ราคา 780,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ซื้อสดบวกแวตนิดหน่อยนะครับเข้ามาคุยมาโชว์มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ